เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะแปลงพริกไทยบ้านสวนมรดกลูกพริกไทยตรังพันปะเลียนได้รับมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตรและเดินหน้าขอรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สากลเพื่อยกระดับสู่มาตรฐานการผลิตระดับพรีเมียมนายนนทพลหน้าพ่อเกษตรอำเภอยานตาขาวจังหวัดตรังพร้อมด้วยนายฮุสรีฮิมมะมัดและนางสาวอภันตรีมีบุญนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนแปลงปลูกพริกไทยตรังพันปะเลียนของนายบัณฑิตพิรมทองเจ้าของแปลงพริกไทยบ้านสวนมรดกได้เยี่ยมชมแปลงพริกไทยตรังพันปะเลียนจำนวนหกร้อยสี่สิบข้างที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตรและกำลังดำเนินการขอรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สากลเพื่อยกระดับสู่มาตรฐานการผลิตระดับพรีเมียมสำหรับบ้านสวนมรดกมีผลิตภัณฑ์ได้แก่พริกไทยดำราคากิโลกรัมละหกร้อยบาทพริกไทยขาวราคากิโลกรัมละ หนึ่งพันหกร้อย บาทพริกไทยแดงราคากิโลกรัมละ สามพัน บาทและยังมีการแปรรูปเป็นขนมเตาซอพริกไทยนอกจากนี้ยังมีพืชทางเลือกชนิดอื่นได้แก่มะพร้าวสองร้อยสี่สิบตอนหมากหนึ่งร้อยตอนกระท่อมสี่ร้อยตอนมีการเพิ่มมูลค่าของพริกไทยพันปะเลียนเช่นพริกไทยตรังเม็ดเล่พริกไทยขาวทั้งแบบป่นและแบบเม็ดขาวธรรมชาติเพื่อส่งจำหน่ายทางช่องทางออนไลน์และส่งจำหน่ายไปยังต่างประเทศโดยแปลงปลูกมีการจัดการสวนอย่างเป็นระบบทางระบบการให้น้ำการจัดการศัตรูพืชการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีคุณภาพและกำลังดำเนินการสร้างโรงแปรรูปผลผลิตเพื่อขอมาตรฐานอย.ผู้สนใจสามารถติดต่อเพื่อศึกษาดูงานหรือสั่งซื้อผลผลิตได้ทางเพจบ้านสวนมรดกพริกไทยตรังมะพร้าวน้ำหอมหรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน